สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเคล็ดลับการใช้ไลน์ที่เราจั่วหัวไว้ว่าอย่าสร้างภาระให้ตัวเองและผู้อื่นด้วยการส่งรูปชนิดที่เป็น Live Photo ครับ Live Photo ก็คือรูปแบบนี้ครับที่มันมีการเคลื่อนไหวพร้อมกับภาพนิ่งอยู่ในรูปนั้นด้วยครับทำไมถึงบอกว่าอย่าทำครับผมเนื่องจากว่ารูปที่เป็น Live Photo นี่นะครับผมมันจะใช้ปริมาณการส่งข้อมูลที่เยอะกว่ารูปภาพธรรมดาครับเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกันดูครับระหว่างรูปภาพธรรมดานะกับรูปภาพที่เป็น Live Photo ครับผมอันนี้เป็นรูปภาพธรรมดาที่ไปถ่ายมาวันนี้ครับผมที่นั่งของครูบาบุญชุ่มครับผมเราส่งรูปไปแบบนี้เนาะเราจะลองมาดาวน์โหลด2รูปนี้กันดูนะครับอย่างรูปตรงนี้นะเราแตะดาวน์โหลดนะครับบันทึกแล้วแล้วก็แตะรูปที่เป็น Live Photo ครับบันทึกแล้วกลับเข้าไปที่แกลเลอรี่และมาดูรายละเอียดของรูปนี้กันครับผมเราจะพบว่ารูปที่เป็น Live Photo ครับผมมีขนาดรูปที่ดาวน์โหลดมาอยู่ที่ 2.5 เมกะไบต์ครับในขณะที่รูปธรรมดาธรรมดามีขนาดที่ 1.5 เมกะไบต์ครับผมมันมีความแตกต่างขนาดนี้ถามว่ามันเยอะไหมสำหรับบางคนก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกแต่สำหรับบางคนที่เขามีอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจำกัดก็อาจจะเป็นการสร้างปัญหาให้กับเขาได้ครับคุณผู้ชมครับและตรงนี้ฮะเรามีวิธีการตั้งค่าง่ายๆครับกลับมาที่หน้าหลักครับจากนั้นไปแตะเครื่องหมายฟันเฟืองที่มุมขวาด้านบนครับแตะเข้าไปครับผมจากนั้นครับให้เลื่อนขึ้นมาที่คำว่ารูป and วิดีโอตรงนี้ครับและดูในบรรทัดล่างสุดที่เขียนว่าส่ง Live Photo ครับผมปิดไปเลยฮะคุณผู้ชมครับจากนั้นฮะไม่ว่ารูปนั้นจะเป็นรูปแบบ Live Photo หรือเป็นรูปธรรมดาก็จะถูกส่งแบบเป็นรูปธรรมดาหมดเลยครับประหยัดอินเทอร์เน็ตของทั้งผู้ส่งและผู้รับครับคุณผู้ชมฮะเป็นหนึ่งเคล็ดลับง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถจะใช้ได้ครับประหยัดอินเทอร์เน็ตทั้งผู้ส่งและผู้รับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ